สวัสดีนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้ วันนี้ครับทุกคนเราจะมาเล่น Dead Rails แต่แล้วก็เป็น class vampire นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นกับใครก็ไม่รู้สุ่มมาหนึ่งคนนะครับ เพราะผมลองถ่ายเล่นคนเดียวแล้วไม่รอดนะครับ ตอนอยู่ตรงหมู่บ้านเพราะผมเพิ่งเคยเล่น class vampire เหมือนกันซื้อมาใหม่นะครับ โอเค รอเจอคนเล่นด้วยก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตัดมาใหม่นะครับ ไปก่อนละ โอเค ทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวแน่ได้แวมไพร์มาอีกหนึ่งได้ miner มาหนึ่ง โอเค อาจจะไปถึงแปดหมื่นเมตรได้เลยก็ได้ หรือเปล่าอ่ะอ้าวเขาหายไปหมดเลย โอเคนะครับ เปิดเกมมาโอเค เหลือสองคนเพราะอีกคนออกไปแล้ว อันนี้ใช่คนที่เป็น miner หรือเปล่า โอเค คนนี้น่าจะเป็น miner ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาเลย เอาเลยเพื่อน เรา เราไม่ขโมย อ่ะ แหนบอ้าว อ๋อ เขาต้องการให้ชุบ เขาจะทำบั๊กแวมไพร์ทุกคน โอเค โอเค เรารู้ใจเขานะครับ เราจะ เราจะช่วยเขา รอแป๊บนึงเพื่อน เรารู้ใจนาย มาแล้ว โอเค ตอนนี้เขาก็ฟื้นมากลายเป็นแวมไพร์ในร่างมนุษย์นะครับ แวมไพร์ในร่างวิ่งเร็วเหมือนเดิม เราดูกันมีแวมไพร์สองอย่างนะครับ โอเคทุกคน เอิม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนซื้อเชื้อเพลิงเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ ไปกันเลย ไปกันเลยสิ โอเคทุกคนตอนนี้ ตอนนี้มีดแวมไพร์ของคนนี้ก็หายไปเรียบร้อย ผมควรให้มีดเขาไหม แต่ไม่เป็นไรทุกคน ผมจะไม่ให้มีดเขาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นการใช้มีดแวมไพร์ ผมงงกับการกระทำของเขา โอเค ผมต้องเข้าใจเหตุผล จะอายเลย โอเค ไปกันเลยเพื่อน เอิม วายบัก ฮะ เดี๋ยว อ๋อ ยังอยู่ ตกใจ โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะแวะบ้านก่อน ไม่ก็ไปหมู่บ้านเลยนะครับ เพราะผมอยากไปหมู่บ้านเลยเพื่อความรวดเร็วของคลิปเนาะ ขี้เกียจตัดคลิปอะไรเยอะ หรือว่าไม่ได้ตัด โอเค ทุกคน คาวบอย คาวบอย ขับชน คาวบอย ไม่มีตัวไหนมาให้ชนเลย มีตัวเดียว อ๋อ ตายแล้วไม่ใช่ชนด้วย หนีหนี เพื่อนยังไม่ตายกันสักคนใช่ไหม โอเค เพื่อนน่าจะยังอยู่นะครับ ด้านหน้าเจอบ้าน แวะบ้านไหม โอเค เพื่อนไม่ตอบ เพราะผมไม่ได้พิมพ์ โอเค ทุกคนผมรู้ใจเพื่อน ผมจะไม่แวะบ้าน ถ้าเขาไม่แชทแปลว่าไม่แวะ ไม่ใช่เขาหายไปแล้วคนนึงอ่ะ เสียว ฮะ เดี๋ยว เขาหายไปไหน อยู่ไหนแวร์ อุ้ย อ้าว เดี๋ยว มีศพคาวบอยติดมาด้วย สุดยอด อ่ะ อ้าว ตายละ ไม่นะ ฉันขอโทษ โอเค ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปโซนหมู่บ้านนะครับ อ้าว ตาย โอเค ผมจะไปล่อซอมบี้ด้วยความมือโปร หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเลือดผมไม่ลด รู้สึกทะแม่งทะแม่ง โอ้โห ซอมบี้มาเยอะเกิน โอ้ไม่ ทุกคน ซอมบี้มาเยอะเกินแล้ว อือหือ ตายหนึ่ง ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่ดอกนี้ โอเค ทุกคนผมหวังว่าผมจะรอด โห ดูดเลือดซอมบี้ชิวๆทุกคน อ้าวตายแล้วเพื่อนไปด้วย เพื่อนยังไม่ตายใช่ไหม โอเค ตายหมดแล้ว น้ำมนต์ไหม เมื่อกี้ อ๋อ กดผิดทุกคน โอ้ตายแล้วคืออะไร อุ้ย ไปธนาคารเลยเพื่อน มาที่แบงค์ โอเคเขามาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะตัดตอนบุกหมู่บ้านไปถึง safe zone แรกเลยนะ โอเคทุกคนตอนบุกธนาคารอยู่ตอนนี้อยู่ดีก็เกิดเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อ คนนี้เขากลับมา สุดยอดไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวผม ไปที่รถไฟไหม โอเค ผม stop ก่อนดีกว่า หยุดคลิปก่อน โอเคทุกคนผมได้ม้าฟรีเฉยเลย ไหนผมลองเอาม้าอีกตัวมาสิ ผมจะได้อ่านม้าฟรีไหม จาก General Store มานี่เจ้าม้า โอเค มีแต่ถ่านหินขาย ถึงเวลา เมื่อ โอเค ผมจะไม่ฆ่าม้าครับ เพราะผมเคยบอกกับเพื่อนคนหนึ่งไว้หรือเปล่า โอเคมาผมจะซื้อถ่านหินอย่างเดียว ทุกคน เออ จริงด้วยผมลืมพูด อยู่ดีผมก็โดนแดดได้เฉยเลยทุกคน อ๋อ ลืมขาย ขายก่อน เนี่ยผมเลือดไม่ลด หรือว่าเพราะมันผมแบบเน็ต เน็ตไม่ดีไม่รู้ ดูทุกคน ได้ทองมันเดียว ยากจนสุดแล้ว โอเคทุกคนผมจะจับคาวบอยเข้าคุก นี่ค่าหัว นะคะหัวมาแล้วนะครับ แล้วก็จะซื้อถ่านหินรัวๆ นี่ถ่านหิน ผมเพราะผมรู้สึกว่า vampire ไม่ มันไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้อะไร ไม่ต้องใช้ปืนเลยครับทุกคน vampire เท่าที่ผมรู้สึก ฉันไม่รู้ โอเคทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเอาม้าตัวนี้ไปติดด้วย นี่เจ้าม้า โอเคช่างมัน โอเค ไปอยู่เพื่อน โอเคผมตัดไปตอนถึงหมู่บ้านอีกหมู่บ้านเหมือนเดิมดีกว่า โอเคทุกคนหมู่บ้านอยู่ข้างหน้า แต่ฟ้าผ่าครับเลยผมจะยังไม่กล้าออกไปเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะรอก่อน โอเคช้าแล้วช้าแล้วเดี๋ยวผมจะไปล่อซอมบี้ โอ้ย จำไว้อย่าปล่อยเราอยู่คนเดียว อย่าปล่อยเราอยู่บนรถไฟคนเดียวเข้าใจไหม เครื่องน้ำมนต์ ฮะอ้าว รอดอยู่ตัวเดียว สามสามสองห้าห้า สอง ห้าห้า โอเคทุกคนเก็บ หนึ่งหนึ่งสองห้าสี่ หนึ่งหนึ่ง สอง แหลกมากห้า เอะ สี่ ผมกดไม่ทันใครเลยอะ เก็บได้แค่นี้ ความน่าสงสาร โอเคไปกันเลย เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำมนต์ก่อนถ้าสมมุติมี เพราะมันช่วยบุกหมู่บ้านได้ดีมากเลยทุกคนน้ำมนต์ ไปกันต่อเลยเพื่อนๆ สาม โอเคได้เชื้อเพลิงมาเต็มเลยทุกคน ไปกันเลยเพื่อน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะไปที่ safe zone นะครับ แล้วค่อยตัดมา แล้วก็อาจจะตัดไปตอนหมู่บ้านเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมมาบุกหมู่บ้านต่อนะครับ โอเค ผมจะลากซอมบี้มาเยอะๆ แล้วก็ใช้เหมือนเดิม ทุกอย่างไม่เปลี่ยน ให้ซอมบี้มาเป็นฝูง โอเค ทุกคนซอมบี้มาเยอะไหม มาเยอะยัง อืม ตายหมด ไม่เหลือ อ้าว โอเค ผมอยากลองขว้างอันนี้มากเลย bye bye ซอมบี้ ซอมบี้ย่าง หอมกลิ่นซอมบี้ย่าง ซอมบี้ย่าง โอเคทุกคน สี่สองห้าหนึ่งสาม ไม่ใช่เล็กออย โอเค สอง ห้า หนึ่ง สาม โอเค เฮ้ย ไม่นะ ฟัน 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 โอเคทุกคน โอ้ไม่ ฟัน โอเคทุกคน คลิปนี้ผมก็มาบุกแค่สามหมู่บ้านพอ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วผมก็ ไม่เล่นยาวขนาดนั้น โอเคทุกคนมีเวลาไม่มาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง tawan akira แล้วหากใคร เฮ้ย แล้วถ้าใครชอบก็ บอกมาได้นะครับ ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบบ๊ายบาย เย้ เฮ้ย เดี๋ยว หยุด หยุด ขอร้องซอมบี้ หยุด หยุด